สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรู้ยังครับ ถ้าเจอแมลงเม่าเนี่ยบินเข้ามาในบ้าน แสดงว่ามีปลวกจริงหรือไม่ครับ ไปรับฟังกันเลยครับ เพื่อนๆเคยเจอแมลงเม่าบินเข้าบ้านแบบนี้กันไหมครับ หลายคนนะครับเชื่อว่าถ้าเจอแมลงเม่าอ่ะแปลว่าบ้านเรามีปลวกแน่นอน แต่จริงหรือเปล่านะวันนี้รู้ยังจะพามาหาคำตอบกันครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามารู้จักแมลงเม่ากันก่อนครับ แมลงเม่าเนี่ยครับจริงๆแล้วก็คือปลวกที่โตเต็มวัยครับ และพร้อมจะขยายอาณานิคมครับ วงจรชีวิตของปลวกนะครับ จะมีหลายระยะครับ และเมื่อโตเต็มที่แล้วเนี่ยพวกมันจะกลายเป็นแมลงเม่าครับ มีปีกและบินออกจากรังเพื่อหาคู่แล้วสร้างรังใหม่ครับ แล้วทำไมแมลงเม่าถึงชอบบินเข้าบ้าน เพราะว่าพวกมันเนี่ยถูกดึงดูดด้วยแสงไฟครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าคุณเปิดไฟในหน้าบ้านหรือในห้องเนี่ยครับแมลงเม่าก็จะบินมาเยอะเป็นพิเศษเลยครับคำถามช่องรู้ยังคือ ถ้าเราเจอแมลงเม่าในบ้านเนี่ย แปลว่ามีปลวกจริงหรือเปล่าครับคำตอบเลยนะครับ ไม่เสมอไปครับ เพราะว่าแมลงเม่าเนี่ยบินเข้าบ้านเนี่ยอาจไม่ได้หมายความว่าบ้านคุณมีปลวกครับ เพราะพวกมันเนี่ยอาจมาจากที่อื่น และแค่ถูกแสงไฟล่อให้เข้ามาครับ แต่ถ้าคุณเจอแมลงเม่าบ่อยๆเนี่ยครับ หรือมีสัญญาณอื่นร่วมด้วยเนี่ย อาจต้องระวังว่าบ้านคุณเนี่ยอาจมีปลวกจริงๆแล้วล่ะ เช็คให้ชัวร์นะครับ ว่ามีสัญญาณที่บ่งบอกว่าบ้านมีปลวกนะครับ 1นะครับ ไม้เป็นโพรงครับ ลองเคาะดูนะครับ ถ้าเสียงกวงๆเนี่ยอาจมีปลวกกินอยู่ข้างในครับ 2นะครับ ทางเดินดินของปลวกครับ ปลวกจะสร้างทางเดินดินแบบนี้เพื่อเดินทางครับ ปกติจะเจอตามพื้นขอบวงกบ หรือใต้เฟอร์นิเจอร์ไม้ครับ 3นะครับ ผงไม้หรือขี้ปลวกครับ ถ้าเห็นเศษผงไม้หรือเม็ดเล็กๆแบบนี้นี่อาจเป็นขี้ปลวกที่ทิ้งไว้ครับ 4ครับ พบตัวปลวกจริงๆครับ ถ้าเจอตัวปลวกแบบนี้ ก็แทบจะยืนยันได้เลยครับว่ามีรังปลวกในบ้านแน่นอน แล้วเราต้องทำยังไงครับ ถ้าสงสัยว่ามีปลวก อันดับแรกเลยนะครับ สำรวจจุดเสี่ยงในบ้านครับ เริ่มจากตรวจสอบบริเวณที่มีไม้เยอะๆครับ เช่น วงกบประตู พื้นไม้ หรือชั้นวางของครับ 2นะครับ ลดความชื้นในบ้านครับ ปลวกชอบที่ชื้นๆมากครับ ลองลดความชื้นโดยเปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทครับ หรือใช้เครื่องลดความชื้นครับ 3นะครับ ใช้เหยื่อล่อปลวกครับ เดี๋ยวนี้มีเหยื่อล่อปลวกที่ไม่ต้องใช้สารเคมีแรงๆ ปลวกจะมากินเหยื่อแล้วตายยกรังครับ 4ครับ เรียกผู้เชี่ยวชาญครับ ถ้าเพื่อนๆเจอปลวกเยอะแล้วเนี่ยอย่าลังเลเลยครับ ควรเรียกผู้เชี่ยวชาญมากำจัดให้จบแบบถาวรเลยครับ สุดท้ายนี้นะครับ แมลงเม่าเนี่ยครับไม่ได้แปลว่ามีปลวกเสมอไปครับ แต่ถ้าเจอบ่อยๆ หรือมีสัญญาณอื่นร่วมด้วยเนี่ยก็ควรรีบตรวจสอบก่อนที่ปลวกจะทำลายบ้านของเพื่อนๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าคุณเคยเจอแมลงเม่าบินเข้าบ้าน ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ว่าเคยเจอสถานการณ์แบบไหนกันบ้าง ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องรู้ยังด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ